ฮือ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 
เฮ้ยเฮ้ยพี่ต้นเป็นไร
โอ้ my god <laughs> กดไลค์ให้ฉันได้ไหม
เฮ้ยกดไลค์ให้พี่ต้นหน่อยสิพวกแก
เป็นคนหล่อไง มาท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่ใน map Banna District นะท่านผู้ชม ซึ่งมันเป็น map น่าจะแบบเกี่ยวกับอารมณ์เหมือนกรุงเทพหรือเปล่า บ้านนามาจากบางนาหรือเปล่า ดูดิ ภายใน map ก็มีอะไรเนี่ย เป็นบ้านนา Airport ท่าอากาศยานบ้านนา รู้สึกว่ามันจะมีรถให้เรา spawn ด้วยนะ จุดเกิดของแต่ละคนนี่น่าจะอยู่สนามบินนะท่านผู้ชมใครเคยเล่นแล้วก็คอมเมนต์บอกฉันทีนะ รู้สึกว่าจะเป็นรถอะไรวะ น่าจะมาจาก Honda City ในชีวิตจริงหรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็น Howdy City V
Huh?
FC สวัสดี มาเราจะพาไปซิ่งรถ เข้ามากับผมละ นี่รถว่ะมันจริงๆด้วยว่ะ เบรกดีจัดอะไรวะ ดึงเบรกมือกดตัว P ก่อนแล้วเข้าเกียร์หนึ่งด้วยการกดตัว E นะ อันนี้เป็นเมืองที่แบบร่มรื่นนะท่านผู้ชมนะนี่เป็นไง เราจะเข้าไปในเมืองกันนะท่านผู้ชม เราจะไปดูความสมจริงกันว่าเมืองนี้มันจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน รู้สึกว่าจะมีคนไทยคุยกันแหละ น่าจะเป็นแมปคนไทยนะท่านผู้ชมนะ ตอนนี้เมืองก็กำลังโหลดมา เมืองอยู่ด้านหน้าเรา โอ้โห รถโคตรแรงเลย Honda City เรา โอ้ my god ด้านหน้าดูดิ มีตึกอะไรด้วยที่อยู่กรุงเทพอ่ะ ฉันไม่ได้ใช่คนกรุงเทพ อธิบายบอกฉันที นี่อันนี้ก็จะเป็นถนนใหญ่นะท่านผู้ชม หรือว่าคนที่ขึ้นมากับผมเขายังอยู่บนรถนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน อู้ตึกอะไรเนี่ยไปได้เปล่า เฮ้ยมีสถานีรถไฟ BTS ด้วยวะโอ้ my โอ้ my รถไฟฟ้าเราอันนี้ BTS BTS จอดจอดไป BTS กัน Security อะไรก็ใส่เสื้อ Security มา เขาก็ไปก่อนผมแล้วเหมือนจริงๆว่ะท่านผู้ชมเหมือนในชีวิตจริงเลยหรือเปล่านี้แต่ก็ใกล้เคียงดูดิ โอ้โหวันนี้เหมือนฉันจะมาเที่ยวกรุงเทพจริงๆเลยว่ะ เอาแล้วบัตรผ่านตรงนี้ต้องซื้อก่อนไหมเนี่ยขอกระโดดข้ามไปเลยแล้วกัน เอ้าขึ้นไม่ได้ BTS ปิดคือว่ะสถานีรถไฟน่าจะมีตรงนี้ที่เดียวหรือเปล่าในเกมเนี่ยยังไงทางขึ้นทางลงอะไรเหมือนกันหมดเลยอ่ะดูดิ ว่ะมีสถานที่อะไรให้เราแบบไปลัดเลาะดูนะผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างเอาแล้วพ่อหนุ่มคนนั้นไปนู่นเรา โอเคขับรถต่อเราเอาอันนั้นเป็นจุดที่สุดแมปไม่เหมือนในเมืองจริงๆว่ะเที่ยวกรุงเทพแบบสมจริงเลยอันนี้อะไรเนี่ยน่าจะแบบบ้านนา University มหาวิทยาลัยมหาลัยท่านผู้ชมอุ้ยอันนี้คือมหาลัยว่ะมหาลัยมกรุงเทพปะเนี่ยนี่มันแมปกรุงเทพแบบสมจริงเลยนี่ว่ะ ดูดิท่านผู้ชมมหาลัยตึกอะไรเขาก็แบบทำมาดีมากเลยนะดูดิยูเชฟผมก็ไปเจอแมปนี้มาผมก็เลยลองมาทดสอบระบบเขาดูว่าเป็นยังไงนะท่านผู้ชมอันนี้จะเป็นโซนมหาลัยอย่างเดียวหรือเปล่าวะก็อยู่ดูตึกแบบเยอะนะมหาลัยกว้างอันนี้จะเป็นสนามอะไรในสนามเทนนิสแต่ยังไม่มีพวกเน็ตพวกอะไรนะเอ้ยเหมือนได้ยินเสียงยางรถด้วยเมื่อกี้มีสนามกีฬาวะก็ดีนะมีรถให้คันหนึ่งแต่ผมไม่รู้ว่าเขามีระบบเก็บเงินหรือเปล่ารู้สึกว่าผมจะมีตัวนี้300หรือ300,000วะแต่ในแมปมันจะมีอะไรบ้างนี่ Delivery Man กับตำรวจเหรอน่าจะมีอยู่2อาชีพหรือเปล่ากับประชาชนธรรมดาประชาชนคนในแมปก็เข้ามาเยอะเหมือนกันนะอะไรเขาบอกว่าเราได้มิวเอ็ก เป็นรีโวอะไรวะอ๋อแล้วฉันมาติดบ้าอะไรเนี่ยนี่ผมจะออกจากมหาลัยก่อนอยากรู้ว่าคนเขาไปสิงสถิตอยู่ตรงไหนกันนะท่านผู้ชมเขาไปอยู่ตรงไหนกันใน map นะนี่ BTS ยังเหมือนเลยฉันขี่ถูกเลนไหมเนี่ยขี่ทางไหน <laughs> ขี่ไปมั่วแล้ว ดูโซนเมืองอื่นท่านผู้ชมอันนี้มันเป็นโซนมหาวิทยาลัยนะมหาลัยของเราขี่ข้ามเลนไปเลยแล้วกันขออภัยคุณตำรวจด้วย ผมมี12คันแล้วตอนนี้แล้วมันไปได้รถมาจากไหนวะอันนี้ศูนย์ฮอนด้าปะเนี่ย ซื้อรถได้ปะเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นตึกรามบ้านช่องอะไรต่างๆนี่ไงตึกที่ผมว่าเนี่ยอันนี้เขาสร้างมาเป็นแบบตึกรูปช้างอะไรหรือเปล่าท่านผู้ชมอันนี้ใครรู้บอกผมทีนะผมไม่ใช่คนกรุงเทพอู้ดูดิดูดิโอ้ไม่เมืองใหญ่เหลือเกินรู้สึกว่าจะมีไฟแดงด้วยนะนี่ปั๊มน้ำมันบางจากท่านผู้ชมตึกอันนี้ใหญ่มากไปซื้อรถกันอยู่ไหนวะโอ้โหเมืองใหญ่อันนี้ก็มี BTS ด้านนี้นะท่านผู้ชมถือว่าเขาทำเมืองกว้างมากเลยนะในส่วนด้านนี้จะเป็นภูเขาอะไรวะสามารถขี่รถมาเล่นได้หรือเปล่าท่านผู้ชมนี่อันนี้เป็นทางคอนกรีตว่ะเหมือนจะเป็นเฮ้ยสะพานมีสะพานแบบนี้ด้วยท่านผู้ชมดูดิไอ้โคตรน่าเล่นเลยพวกสะพานกลับรถพวกสะพานอะไรต่างๆท่านผู้ชม map อย่างกว้างอ่ะ นี่แล้วนี่มีป้ายบอกทางด้วยว่าไปไหนนี่ไปวังหินไปโคกสูง เดี๋ยวฉันลองขึ้นสะพานฉันจะขึ้นสะพานฉันจะเลี้ยวไปข้างเดี๋ยวฉันขึ้นสะพานอันตรงนี้มันจะไปโผล่ไหนวะน่าจะไปโผล่ฝั่งตรงข้ามนะเฮ้ยดูดิมีภูเขาด้วยเดี๋ยวผมไปเล่นภูเขาก่อนค่อยเข้าไปเมืองโซนขวาเมืองเลยยังไม่ได้ไปเลยแล้วคนไทยเขาคุยกันอยู่ไหนวะผมไม่รู้นะแต่รู้สึกว่าแมปจะกว้างมากแล้วรู้สึกว่าเราใช้ชีวิตไปปกตินี้เราจะได้เงินบวกมาเป็น25 บาทจาก300กลายเป็น325แล้วก็มีทางแยกไปอีกอะท่านผู้ชมดูดินี่เหมือน map feel เหมือนประเทศไทยเลยนะเนี่ยเหมือนมาเที่ยวกรุงเทพแล้วออกต่างจังหวัดหรือเปล่าแบบอยู่ในกรุงเทพแล้วออกต่างจังหวัดแบบนั้นก็ได้นะนี่ดูดิแต่ map นี้กระตุกนิดนึงนะไม่รู้ว่าคอมผมช้าหรืออะไรอู้ดูดิ map อย่างกว้างนะผู้ชมมาชื่นชมธรรมชาตินะท่านผู้ชมใครชอบแบบขับรถอะไรแบบนี้เดี๋ยวผมจะไปดูกันว่าทางมันจะสุดตรงไหนนะรถนี้ก็ถือว่าบังคับไม่ยากเท่าไหร่นะก็ถือว่าใช้ได้แรงอยู่ Honda City ของเราเนี่ยไม่รู้ว่าคนใน map เนี่ยเขาไปหารถมายังไงนะอันนี้ก็เป็นอะไรเนี่ยอุทยานทางอุทยานแห่งชาตินี่มีไฟแดงด้วยนี่แล้วต้องติดไฟแดงแต่ไม่รู้ว่าจะไฟเขียวตอนไหนเฮ้ยมันนับเลขด้วยว่ะท่านผู้ชม ไฟแดงนับเลขด้วยดูดิผมเพิ่งรู้ผมนึกว่าไม่ได้นับเขาไม่ได้ทำประกอบเฉยเดี๋ยวผมจะมารอดูว่าถึงวิสุดท้ายมันจะเป็นไฟเขียวหรือเปล่าได้อยู่ได้อยู่5 4 3 2 1เขียวไหม เฮ้ยไฟเขียว15พี่ว่ะไปได้แล้วแต่ทางอย่างกว้างเลยอันนั้นทางไปไหนวะผมขี่มาไกลแล้วนะท่านผู้ชมซึ่งมันอยู่โคตรไกลเลยอันนี้จะเป็น feel แบบรถทางไกลเงี้ยถนนคอนกรีตหรือเปล่าจะมีผ่านถนนลาดยางมาแล้วผมต้องไปไหนนี่มันกว้างมากท่านผู้ชมรู้สึกว่า map จะใหญ่มากอะอันนี้ feel เหมือนกลับต่างจังหวัดหรือเปล่าดูดิมีเสาไฟฟ้าแรงสูงเลยนะท่านผู้ชมรู้สึกว่าด้านข้างเราจะเป็นอารมณ์เหมือนทุ่งนาเลยก็มีต้นไม้อะไรแบบ feel แบบขับรถระยะไกลทางไกลโอ้โหว่าทางค่อนข้างไกลนะผมเข้าเมืองดีกว่าการเข้าเมืองที่ง่ายที่สุดก็คือรีตัวละคร <laughs> ไปเกิดอยู่สนามบินดิ <laughs> เมืองอย่างกว้างเลยเฮ้ยแข่งปะนายทำไมไม่ขี่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ขี่เบียดบ้าอะไรเนี่ย เฮ้ยนายทำไมขับกับเราแบบนี้ ชนลงข้างทางเลยหยอกหยอก ขับขี่ปลอดภัยใจเกเรไม่ใช่ละเมื่อกี้ผมก็ไม่นึกไม่ฝันว่าเมืองมันจะออกไปไกลขนาดนั้นนะท่านผู้ชมเฮ้ยรถใครเนี่ยซี่รถอะไรเนี่ย เอาชน เอาดีเอาดี บวก เอาชนรถพังเลยเฮ้ยใครวะ นี่เขาเปลรถมาจากไหนกันน่ะทำไมขับแบบนี้ แล้วรถเขาพังปะเนี่ยแคมรี่แล้วตัวละครผมทำไมมันเดินแบบนี้มาเดียวเนี่ยยาว มันวิ่งหนีเขาทำไมอ่ะ เราขอโทษนะเจ้าแม่สาวน้อยฉันได้มาออกตัวใหม่นี่อีกแล้วรู้สึกว่าป้ายทะเบียนเราจะมีด้วยนะ1กนว่ะมีป้ายทะเบียนให้ด้วยรู้สึกว่าอันนี้มีอะไร Samsung LG TCL ฮะ Haier Honda ศูนย์ Honda อะไรมอไซค์อะไรด้วยอันนี้เป็นร้านอันนี้นี่หว่ามันอ่านว่าอะไรมิกชูเหรอเป็นร้านไอติมแถวบ้านมันผมเคยเห็นอยู่แต่น่าจะซื้อไม่ได้เอาแล้วรถฉันไปนู่นแล้ว <laughs> ไม่มีสะพานลอยด้วยนะผู้ชมโอ้โหจะดูทั่วไหมเนี่ยวันนี้นี่รู้สึกว่าซ้ายมือผมจะมีตึกที่ยังสร้างไม่เสร็จนะท่านผู้ชมแล้วก็สี่แยกนี่จะเป็นนี่ไงมันนับเวลาอยู่ไฟแดงไฟเขียวเป็นห้างหรือเปล่าซ้ายมือเหรออันนี้ก็จะเป็นศูนย์เทสลาท่านผู้ชมดูดิเทสลาอีลอนมัสว่ะเดี๋ยวจะไปซื้อ Cybertruck มีขายไหมโอ้ไม่ศูนย์เทสลาหรอเนี่ยศูนย์เทสลาอันนี้เป็นแลนด์โรเวอร์ป่ะเนี่ยไหนมาดูดินี่ไงกดมีรถให้ซื้อว่ะเทสลา คันละ1 ล้านตอนนี้ผมมีเท่าไหร่300,000เหรอนี่ไงมันเป็นจุดจุดจุดตอนนี้ผมมี300หรือ300,000วะ กดวิวกดดูได้อ๋อมันจะมีศูนย์รถต่างๆนะผู้ชมให้เราสามารถซื้อรถได้แต่รู้สึกว่าตอนนี้เหมือนจะค่ำแล้วหรือเปล่าวะฟ้ามันสว่างน้อยลงอะไรเงี้ยเนี่ยขี่ไปเรื่อยๆโอ้โหขวามือเราก็มีเมืองนะผู้ชมอันนี้เป็นโฮมโปรกลายเป็นมีนโปรก็แบบซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างสร้างบ้านอะไรประมาณนั้นเมืองด้านนู้นก็มีสะพานต่อไปอีกนะท่านผู้ชมดูดิเมืองกว้างใหญ่มากเอาตรงนะคลิปนี้ไม่รู้ว่าผมจะพาเที่ยวหมดทุกซอกทุกมุมของเมืองหรือเปล่าเพราะว่าเมืองค่อนข้างกว้างนะท่านผู้ชมผมจะพาเข้าเมืองด้านนู้นโดยการใช้ทางนี้ได้ปะนี่ไงขึ้นสะพานโอ้ my god สะพานมีต่อไปนู่นอีกขวาซ้ายมือผมอ่ะผมพาเข้าเมืองด้านนี้ก่อนนะผู้ชมโอ้โหถ้าจะออกไปด้านนู้นเหรอถ้าไม่เมืองกว้างอย่างว่ากว้างกว่าที่คิดนะเนี่ยท่านผู้ชมผมไม่มั่นใจว่าเซิร์ฟเข้าได้กี่คนนะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าก็มีคนไทยเล่นนะ แต่ตอนนี้ผมจะว่าจะไปหารถยี่ห้ออื่นรุ่นอื่นมาขี่ซะหน่อยอันนี้มันจะเป็นทางน้ำผ่านเลยว่าเป็นคลองอะไรสักอย่างเป็นคลองปล่อยน้ำอะไรสักอย่างขวามือมันจะเป็นทุ่งนานะดูดิถนนเขาทำไม่ซ้ำกันเลยนะท่านผู้ชมดูดิเป็นแยกนั่นนู่นนี่ออกไปถือว่าเป็นแมปที่น่าเล่นนะอันนี้มีปั๊มปตท.มี BTS ด้วยเมืองกว้างมากเลยอย่าขับเร็วกันมากนะอะไรคนไทยคุยกันด้านหน้าเราก็จะเป็นภูเขาอะไรเดี๋ยวผมพามาเข้าโซนเมืองด้านนี้ดีกว่า <laughs> โดยการขี่ขับผ่านตรงนี้ไปเลยจะได้ไม่ยากนะท่านผู้ชมนะเพื่อเป็นการหาแบบ dealer ขายรถไงหาโชว์รูมรถนี่ไงรถอะไรอันนี้ยี่ห้ออีซูซุแต่ทำไมไม่มีรถวะนี่ไงปั๊มปตท.เราท่านผู้ชมก็ไปเซเว่นหน่อยกินอะไร กินของโอ้ไม่โอ้ไม่เลี้ยวยากจุงเบยมีอะไรซื้อได้ไหมไม่มีนะมีไก่ทอดขายเซเว่นน่าจะยังไม่เปิดนะปั๊มปตทเขาก็ทำเหมือนนะผู้ชมตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนจะค่ำละนี่ผมไม่มั่นใจว่าโชว์รูมรถมันอยู่ไหนนอกจากเทสลาอยู่แถวนี้อันนี้ผมกลับมาเมืองเดิมมันทำไมเห็นซัมซุง LG เรียงกันเหมือนเดิมวะน่าจะไม่ใช่นะนี่ไงเบคอนทำอะไร ไอสถานีตำรวจก็มีเหรอด้านนี้โอ้เมืองกว้างมากเอาตรงนะผู้ชมผมนี่วิ่งไม่ทั่วเลยเอาส่วนมากจะพาขี่รถแล้วก็พูดซะส่วนใหญ่นะเฮ้ยนี่วัยรุ่นเขาตามกันอยู่นี่ท่านผู้ชมไปตามเขาก็จะไปไหนกันเราไปด้วยได้ไหมดูดิดูดิอีกระบะเขาไปเอามาจากไหนอ่ะไม่มีโลตัสด้วยซ้ายมือนะผู้ชมก็จะไปไหนกันว่าผมไปด้วยดิรอเราด้วยดิไปนู่นแล้วเราไปด้วยดีเราไปด้วยได้ไหมตอนนี้รู้สึกว่าค่ำแล้วนี่ขี่แซงเลยขี่แซงเลยให้ใครชนกันวะ ขับขี่ปลอดภัยนะพวกแก โอ้โหออกมานอกเมืองด้านนี้มีอะไรอีกนะผู้ชมตอนนี้ก็ค่ำแล้วอ่ะอันนี้จะเป็นอะไรวะสถานที่ช่างรถอะไรหรือเปล่าแบบตรวจรถก่อนเข้าเมืองงี้ช่างวัดน้ำหนักรถเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขับขี่อะไรเบียดเบียดเบียด <laughs> แล้วนั่นก็เบียดกันมาโอ้ไม่โอ้ไม่อุ้ยเมืองกว้างมากท่านผู้ชมเอาดีๆนะนี่แล้วนี่ทางไปไหนเนี่ยเขาพากันไปไหนกันเนี่ยผมไม่รู้ผมขี่ตามเข้ามา <laughs> แกจะพากันไปไหนทำไมมันมืดจังแล้วมันเปิดไฟรถยังไงวะอ๋อกด L เปิดไฟตอนนี้ฉันไปไม่ได้เวรกรรมมันติดโอ้โหทางแบบไปยากมากนี่เหมือนตรงนี้จะเป็นที่อะไรวะเนี่ยที่บอกนะเป็นที่แคมปิ้งกันเหรอคาเฟ่ไงโอ้โหทางมาคาเฟ่แบบสู้ชีวิตมากก็ถือว่าเดี๋ยวผมไปเที่ยวคาเฟ่ต่อนะผู้ชมถือว่ามันน่าเล่นดีนะผู้ชมวะเมืองอย่างกว้างผมยังไปไม่สุดเลยถ้าใครอยากเล่นก็อย่าลืมที่จะมาลองเล่นแบบนี้นะผมเอาลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะถือว่าเป็น map คนไทยที่น่าสนใจ map หนึ่งนะท่านผู้ชมนะนี่วัยรุ่นก็กำลังพากันมาจอดรถนะมาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปไปตรงนี้นะใครชอบฝากอะไรก็แชร์กัน subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายเจอกันโอเคไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วไปเร็ว